สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้มารีวิวชุดแปลง เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลม S3 นะครับแปลงเป็น S4 นะครับคือใส่กล่อง S4 ว่าง่ายครับสามารถเอาไป remap ได้นะครับหรือว่าจะใส่กล่องแต่งก็คือรุ่น S4 จะมี option หรือว่ามียี่ห้อที่ขายเยอะกว่านะครับในชุดก็ประกอบด้วยครับ มัดไฟครับมัดไฟหรือว่า fin coil ครับ ชุดนี้ก็คือเป็นของใหม่ของใหม่ของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการโมปลั๊กหรือสนับปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วก็คือแปลงไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วคือพร้อมใส่เลย ส่วนล้อแม่เหล็กก็คือแบบนี้ครับใส่ได้ทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับก็คือใส่รันเวย์สตาร์ทของ125บังลมของเดิมได้เลยนะครับ หรือคนไหนจะเอาไปแปลงใส่คาบูก็ได้ครับตัวนี้ก็คือชุดนี้ก็แปลงได้ครับก็คือมีติ่ง9ติ่งครับ ตำแหน่ง mark จานไฟก็ อยู่ตำแหน่งเดิมครับเพราะว่าเราให้ฝาจานไฟตัวนี้ไปด้วยครับก็คือดูตำแหน่ง mark ตรงตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาแท้ใหม่เบิกศูนย์เหมือนกันครับทั้งแม่เหล็กจานไฟแล้วก็ฝาครอบจานไฟนะครับ ชุดนี้ก็ เสนอไว้อยู่ที่ราคา ไม่แพงนะครับรับประกันได้เลยว่าถูกกว่าซื้อแถวบ้านแน่นอนครับชุดนี้ผมขายอยู่พร้อมแปลงก็อยู่ที่ 2,800 บาทนะครับเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะครับ ส่วน ของคนไหนรถรุ่นไหนที่ว่าเป็น ก็คือเกริ่นให้ฟังนิดหน่อยคือ125บังลมจะมี2รุ่นนะครับรุ่นไม้ส้มกับรุ่นไม้ฟ้า รุ่นไม้ฟ้าคือไม่ต้องพูดถึงครับก็คือจะไม่มี O2 sensor ครับ O2 sensor แบบนี้ครับถ้าเป็นไม้ส้มก็ต้องจัด สามารถจัดเพิ่มได้ครับก็คือ O2 sensor ตัวจับ เรียกว่าอุณหภูมิหรือว่าตัวจับความร้อนนะครับหรือว่าตัวจับ ส่วนเกินของอากาศที่ว่าส่วนผสมไม่สมบูรณ์หรือว่าสมบูรณ์นะครับคือจัดเพิ่มตัวนี้ไปเลยครับตัวนี้คือแท้เบิกศูนย์เหมือนกันครับ850นะครับ ส่วนคนไหนที่ว่ายังไม่มีกล่องหรือว่ามีกล่องมือสองแล้วหรือว่ายังไม่มีก็คือเรามีให้เลือกหลายตัวครับ จะเป็นกล่อง CB หรือว่ากล่องเวฟ110กล่องดีมซุ่มครับกล่องรุ่นไหนก็ได้ครับก็คือ บวกไปอีก 2,200 บาทครับคือกล่องแท้เบิกศูนย์ถ้าจะเอานะครับแต่ ถ้าว่ามีเป็นของตัวเองแล้วก็จัดแค่นี้พอครับ 2,800 บาทครับสนใจก็ ทักเฟซใหม่แคมซิ่งครับเป็นเฟซระบบโอนเงินครับ พิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแคมซิ่งนะครับ โอเคครับรู้เรื่อง
ทำไมถึงต้องแปลงกล่อง S3 เป็น S4 เพราะจะได้ remap ได้ ทำไมต้องเปลี่ยนฟินคอยล์หรือมัดไฟ ก็คือ ไฟชาร์จจะเลี้ยงได้เต็มระบบ